มีแผนอยากเดินทางไปจอร์เจียนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยก็คือมาขอเอ่อวัคซีนพาสปอร์ตก่อนนะคะ นี่เอกสารก็ตามนี้เลยพาสปอร์ตสำเนานะคะ ถ่ายมา มีทั้งถ้าใครไม่สะดวกก็ทำออนไลน์ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเสียค่าดำเนินการ ห้าสิบบาท
คุณหมอสุนินก็จองตั๋วแล้ว
แล้วก็มารับอีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอสุนิน
นี่ แล้วเราก็ค่อยมาจองตั๋วเอาทีหลังนะคะ นี่เป็นหน้าตาของวัคซีนพาสปอร์ตนะ อ่ะ ได้เวลาเก็บกระเป๋าจ้า แลกดอลลาร์ไปนะคะ แล้วเราจะไปแลก อ่า เป็นเงินลาลีที่นู่นนะคะ อันนี้เราซื้อที่ฉีดจมูกไปด้วย ก็พยายามป้องกันทุกทางนะคะ ตอนขึ้นเครื่องบินเราก็จะพยายามใส่แมสสองชั้น หรือว่าตอนที่อยู่สนามบินก็จะใส่สองชั้นนะคะ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ขวดเล็กๆเอาไว้ตลอดเวลา อันนี้เราออกจากเชียงใหม่จ้ะ อ่ะ มาถึงสุวรรณภูมิแล้ว เราก็เช็คอินต่อโดยการทำเว็บเช็คอินนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ
อ่า นี่นะคะ หลังจากที่เราตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายใน Duty Free นะคะ ก็จะปิด ปิด แล้วก็ปิดจ้า เงียบง่อยมากค่ะ อ่ะ อืม เกตของเราก็คือ อี สาม นะคะ เราก็จะไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะดูว่ามีร้านอะไรอีก หลงเหลืออยู่บ้าง สามปี มือถือ ช็อปเครื่องสำอางก็จะเหลืออยู่ นิดหน่อยนะคะ ก็มีน้องม้ายังอยู่ น้องม้ายังอยู่นะจ๊ะ แต่เราไม่ไหวจ้ะ Lancôme Chanel เล็กๆ เนาะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในยังจะมีอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อนะคะ ห้องน้ำยังอยู่ ก็ปิดนะจ๊ะ ถ่ายมาเผื่อใครที่คิดอยากจะมาช้อปปิ้งก่อนนะคะ อืม โซนเครื่องสำอางประจิมผิวก็จะมีอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วค่ะ เดินเข้ามาก็อยากจะเมาเลยจ้า โอ้โห ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นเราก็ นี่เลย สารพัดระเพ ซื้อไปไม่ได้เที่ยวแล้วจ้ะ เมา